เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะวิธีปราบบอสนะครับผม ก็ของผมนะบอสนะครับเป็นธาตุไฟเนาะหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ต้องสงสัยนะว่า บอสแต่ละธาตุทำไมไม่เหมือนกันเนาะมันก็จะมีนะครับมินิบอสอยู่สามธาตุด้วยกันถูกไหมมันก็จะมีเวลาให้เราไปตีเนาะก็จะมีในส่วนของมินิบอสนะครับเป็นธาตุไฟนะธาตุลมอ๋อขออภัยนี่ธาตุน้ำนะ แล้วก็ธาตุลมนะครับถ้าเรานะในกิลเราเนี่ยนะครับทำ damage นะใส่มินิบอสตัวไหนได้มากที่สุดนะครับคะแนนเยอะที่สุดอ่ะ มันก็จะเรียกบอสท่านนั้นออกมาให้นะครับทีแรกผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมตอนแรกผมเจอธาตุไฟตอนที่สองผมก็เจอธาตุไฟอีกนะ ก็หายสงสัยแล้วครับก็คือ มินิบอสนะครับ wave เนี่ย wave monster ธาตุไหนคะแนนเรียกว่าทำคะแนนได้เยอะสุดก็จะเป็นตัวนั้นออกมาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสู้บอสกันดีกว่านะครับทำอย่างไรจะได้คะแนนเยอะๆเนาะของผมนะฮะ สามล้านสี่นะครับผมแล้วก็จบเจ็ด wave นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีมที่ใช้แล้วกันนะครับผม ตอนแรกนะผมใช้อินุมืดนะครับแต่ว่าอินุมืดเนี่ยบางทีมันไม่จบทุกคนนะ เพราะว่านะครับบางทีมันโดน stun บ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ถามว่าอินุมืด damage ดีไหมอินุมืดดีนะอินุมืดมันมีในส่วนของเกราะแตก blinding ลากเพื่อนออกไปแล้วก็มี skill ที่สามตีตีได้รุนแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู rune แต่ละตัวก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับนะครับอ่าบาลวิกเนาะหรือว่าเจ้าโอดินไฟนะเป็นตัวที่ใช้ฟาร์มเนโคเอ้ยไม่ใช่เนโค ฟาร์มมังกรสามหัวครับทุกคนก็ตัวนั้นเลยแต่ถ้าใครอยากที่แบบว่าทำคะแนนดีๆอ่ะคุณปรับ crit rate นะให้มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะครับ crit rate สัก เกือบร้อยได้จะดีมากเนาะมันจะได้ตีแรงนะครับผม อ่าไลลี่นะครับไลลี่มา heal เนาะก็แนะนำว่าเป็น อี เอ็กซ์ หรือใครจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ Counter ก็ได้นะครับ อี เอ็กซ์ Counter ก็ค่อนข้างดีนะเวลา Counter จะได้ heal ด้วยนะแล้วก็ เลือดอาจจะไม่ต้องเยอะขนาดผมก็ได้นะ speed speed เอาออกก่อนตัว damage พอครับผมนะนี่เป็นตัว guild war ผมด้วยนะ ต่อมาผมเลือกใช้เป็นแวมแทนนะครับเป็นแวมลงมังกรเนาะข้อดีของแวมก็คือสามารถทำ damage ได้นะครับ skill หนึ่งมีดูดเลือดแล้วก็ เวลาตีนะจะเล่นเกจให้เพื่อนด้วยนะครับบางทีเนี่ยเพื่อนเราติด stun นะครับหรือว่า เข้า turn ช้าเนาะเราก็จะได้เล่นเกจให้เพื่อนไปในตัวแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับต่อมาจำตำแหน่งบูมน้ำนะบูมน้ำเป็นตัวที่ลงดันได้ดีแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะโดย skill passive นะครับเนาะ ก็แนะนำนะครับ def อาจจะทำเยอะกว่าผมหน่อย def ผมน้อยไปนิดนึงนะแล้วก็เน้นเลือดนะให้มันยืนไหวนะครับแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะ attack ไปเลยนะ ตัวต่อมานะครับจากน้ำนะจากน้ำถ้าเป็นไปได้นะทำเป็น อี เอ็กซ์ ดีกว่าครับผม stat แบบนี้ก็ได้แต่ขอเป็น อี เอ็กซ์ นะครับแต่ผม rune มันไม่พอนะผมเอาไว้เล่น guild war ด้วยผมก็เลยขี้เกียจสลับ rune นะครับ ก็ประมาณนี้ไป สู้หนึ่งครั้งนะครับเสียสายฟ้าในการเล่นเนี่ยสิบจี้ด้วยกันนะครับผมรอบที่แล้วนะผมจบ wave เจ็ดอะผมได้ mana ไปแสนหนึ่งทุกคนเออ ใครที่อยากฟาร์ม mana ก็อาจจะมาฟาร์มที่นี่ก็ได้นะครับแบบ mana ไม่พอใช้ในระยะเวลาเร่งด่วนอะไรแบบเนี้ย ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วไปทำอะไรก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลงให้ดูนะ ว่านะครับ จบเจ็ด wave แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างทุกคน เวลาดีไหมนะครับจบชัวร์หรือเปล่าเนาะ พออินุเนี่ยบางทีมันก็นะครับบอสเนี่ยมันจะเหลือประมาณเนี่ย มันจะมีขีดอยู่ใช่ไหมประมาณสามขีดสองขีดเนี่ยมันจะประมาณนั้นเท่าที่ผมลองเล่นนะ มันมีบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่โดน stun ไม่โดนหักดาบไม่โดนแคสซิ่ง มันก็จบนะครับแต่ถ้าเกิดมันโดนเนี่ยคือคิมก็ได้แค่หก wave เนาะ อาจจะต้องลงย้ำๆนะครับ แต่มันไฟในข้อดีก็คือมี damage แต่ damage อาจจะไม่แรงเท่าวูฟนะ พอมันมีวูฟมันมี branding เนาะตอนจังหวะที่เอ่อไอ้เจ้าสลามเนี่ย มัน เรียกว่ามึนอยู่เนี่ยนะฮะ แต่ข้อดีอีกอย่างก็คือมันมีเร่งเกรดไงเพื่อนจะได้ออกเพลินรัวๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะทุกคนปล่อย auto ยาวๆครับ ใครอยากกดมือเองก็ได้นะใครอยากได้คะแนนเยอะๆกดมือเองก็แบบโอ้โหเหนื่อยหน่อยนะ คือเราเน้นมาฟาร์มนะครับเอาแค่จบเจ็ด wave ก็พอละนะทุกครั้งนะครับที่เราจบ wave ได้นะเราจะได้โบนัสเพิ่ม สี่แสน นะครับผม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจบเจ็ด wave อะเออคุณก็ได้บวกเข้าไปอีกนะจากบวกเข้าไปอีก สี่แสนนะอย่างสักสามล้านใช่ไหมคุณก็ได้เป็นสามล้านสี่อะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมว่าพอเรามีแวมเนี่ยนะเพื่อนเราได้เข้า turn ไวยิ่งขึ้นนะครับรัวๆเลยเพื่อนๆ wave สี่แล้วนะครับ แต่ละ wave เนี่ยนะพอเลเวลมันเยอะขึ้นนะตัวมันก็จะถึกขึ้นนะครับจากตรงเนี้ยนะ wave เจ็ดเนี่ยโอ้โหตีนานเลยกว่าจะตายนะครับกว่าจะล้มเนี่ย ยังสี่นะยัง ยังถือว่ายังเบาบางอยู่นะอันนี้สามนะคือขอให้นะไม่ใช่ทุก wave นะ มันตั้งแต่ wave อะไรขึ้นไปนะที่มันได้สี่แสนนะทุกคน เมื่อกี้ได้ damage พิเศษไปสามแสนเนาะ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่นะ wave wave สี่ได้กี่แสน เออ wave สี่ได้สามแสนนะดู wave ห้านะครับ wave ห้าได้คะแนนพิเศษเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมแวมเร่งเนี่ยจะเกรดเพื่อนไม่เต็มนะก็เรียกว่าใกล้เต็มกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วจากบูมเนี่ยมัน damage แรงอยู่แล้วนะมันเป็นเรียกว่าเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะ อ่ะสามแสนอยู่นะครับ แสดงว่า phase หกป่ะหรือ phase เจ็ด phase เดียว ที่ได้โบนัสเพิ่มเนาะ นะเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะ ตอนนี้คะแนนเราก็เกือบเกือบสองล้านแล้วนะครับผม อ่ะเวฟหกแล้วนะครับ มาแล้วนะ หักดาบกันซิ่งนะครับผม เท่าไหร่สี่แสนเออเว็บหกเว็บเจ็ดนะได้สี่แสนทุกคน ตอนนี้คะแนนเราสองล้านสี่แล้วนะ นะครับเฟสเจ็ดนะ ถ้าจบได้ก็ได้บวกอีกสี่แสนนะโบนัสพิเศษนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ อ่าสามล้านสามเนาะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ประมาณสักสามล้านหนึ่งมั้ง ไป รอบนี้ขอขอสักสามล้านห้าไปทุกคน โอ้โห แล้วน้องเรานะ เนี่ยมันจะไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงที่มันสตันนะครับผม ควงมาอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ เรามีแวมนะ แวมเราคอยเติมเกียรติให้เรื่อยๆครับผม สังเกตนะโอดินไฟเรานี่จมตลอดเลยทุกคน โอดินไฟบอกโอ้ไม่ไหวแล้วนะง่วงเหลือเกินนะครับ ขอสตันหลับสักพักหนึ่งแล้วกัน นะเทอร์นี้น่าจะจบนะ โอ้แล้วแวมสตันไปแล้วด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวโบนัสพิเศษน้อยเท่าไหร่สี่แสนนะครับผม มาเดี๋ยวดูคะแนนกัน อ่ะสามล้านสี่ร้อยแปดสิบแปดสิบสี่นะครับผม ก็ได้มานาไปหก หกหมื่นนะ โดยแต่ละรอบนะ ถ้าเกิดเราเล่น ถ้าเกิดเราเคลียร์นะครับ รอบเจ็ดได้เนี่ยนะ แล้วเราเล่นนะ เราก็จะได้ประมาณประมาณหกหมื่นนะครับผม อ่ะ สกอร์ถือว่าคะแนนก็ใช้ได้นะ สามล้านนะครับ สามล้านสี่นะครับผม โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ ว่าอันดับเราเป็นไงบ้างนะในกิลด์นะครับ ที่หนึ่งทำไว้สามล้านสี่ร้อยห้าสิบหกนะ ผมอาจจะไม่ถึงนะ ที่หนึ่งนะ สามล้านสี่ร้อยคนนี้ห้าสิบเก้านะ เฮ้ย คนนี้นี่ไวตามิวบอย ไวตามิวบอยนะครับ อืม อย่างโหดเลยนะ ไวตามิวบอยใช้เป็นอินุนะครับ อินุมืดนะ ผมสามล้านสี่แปดสิบ อันนี้เท่าไหร่ สามสี่ สามสี่ห้าเก้าใช่ไหม ผมเท่าไหร่ สามสี่แปดสี่นะ เฮ้ย ผมเยอะกว่าทุกคน ขิงไปทีนะ เฮ้ย มีไปขิงเพื่อนด้วยว่ะทุกคน โอ้แต่คนนี้เยอะกว่านะ คนนี้แน่นอนนะ อ่า เอ สาม จี ที เอช นะครับ สามล้านหกนะ นี่นะ ก็ทีมนี้นะครับ หรือใครจะไปใช้ทีมนี้ก็ได้นะเอออันนี้ในวันใช้เป็นอินุนะครับผมอินุขึ้นมาได้สามล้านสามนะครับ โอเคเนาะก็นะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะถ้าอยากให้ damage มันพุ่งผ่านปุ๊บปุ๊ดปัด ปิดปิดนะ <laughs> เปลี่ยนนะเปลี่ยนรูตัวนี้เป็น อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับน้องจักรนะจากน้ำนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ